กราบสวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RG RoamingGamer นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับเกมร้านหม้อไฟแห่งความสุขนะครับ ในหัวข้อรู้ก่อนจะได้ไม่พลาดและทริคการเล่น โอเคนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข้อที่ 1 ระบบเกมนี้ไม่ support การ login นะครับ เพราะฉะนั้นการล้างข้อมูลจะไม่ถูกบันทึกและ save นะครับ 2. ระบบการเล่นพื้นฐานสามารถแบ่งออกเป็น 3 ประเภทดังนี้ 1. สิ่งอำนวยความสะดวก 2. คะแนนการบริการ 3. คะแนนอาหาร เดี๋ยวมารับชมกันครับว่าแต่ละอันทำหน้าที่อะไรบ้าง โอเคครับ เรามาดูสิ่งอำนวยความสะดวกกัน เกมนี้เป็นเกมที่ใช้เงินอัปเกรดทุกอย่างนะครับ สามารถเพิ่มคะแนนได้โดยตรงนี้เลยครับ ซื้อของอำนวยความสะดวกสำหรับข้อ 2 นะครับ คะแนนการบริการเราสามารถจ้างลูกจ้างได้ตามนี้เลยครับ จะมีลูกจ้างตามประเภทเท่าที่เราเห็นนะครับ ก็จะมีตั้งแต่เด็กเสิร์ฟยันพนักงานต้อนรับเลย 3. คะแนนอาหาร อันนี้เราสามารถที่จะเก็บวัตถุดิบต่างๆนะครับ เพื่อสะสมให้เป็นสูตรคิดค้นเมนูอาหารอันใหม่ และเรายังสามารถที่จะอัปเกรดอาหารให้มีดาวมากขึ้นด้วย หลังจากนั้นเราก็รอผู้ใช้บริการครับ ผ่านกันไปแล้วนะครับสำหรับคำแนะนำเกี่ยวกับเกม เราจะไปดูทริคการเล่นต่อ 1 เลยนะครับ เราจะมีภารกิจหนึ่งที่ต้องใช้เงินมากนะครับ ในการจ้างพนักงานคุณเฉียน เราสามารถเอา 20 เพชรฟรีซื้อเป็นเงินนะครับ เพื่อที่จะผ่านภารกิจนี้อย่างง่ายดาย 2 นะครับ หากเราสามารถปลดล็อกระดับ D+1 เราจะได้รับการชมโฆษณาเพื่อรับเพชรในการพัฒนาร้านได้ มันจะทำให้เราไปได้อย่างรวดเร็วสำหรับการผ่านระดับ D+1 พอเราผ่านมาระยะหนึ่งแล้ว เราจะสามารถที่จะเลือกใช้ทริคในการอัปเกรดร้านดังนี้ครับ ข้อที่ 1 เลยนะครับ เราจะสามารถ Restart App เพื่อเข้าไปที่ช็อปร้านค้า และเลือกซื้อวัตถุดิบ หรืออุปกรณ์ที่เราต้องการอัปเกรดในโหมดต่างๆนะครับ ดังภาพที่เห็นตอนนี้ก็คือเราต้องการวัตถุดิบระดับ 6 นะครับ เพื่อนำมาคิดค้นสูตรน้ำซุปใหม่นะครับ และวัตถุดิบขนาดเล็กจะสามารถคิดค้นเมนูอาหารต่างๆได้ หากมีจำนวนมากพอ เราจะเปิดการคิดค้นถึง 10 ชิ้นนะครับ และมีโอกาสได้รับเมนูซ้ำ ซึ่งเมนูซ้ำจะสามารถทำให้เราได้รับใบ clover จำนวนมาก และจะสามารถให้เราแลกรับไอเทมพัฒนาตัวละครได้ด้วย โอเคนะครับ เราจะสรุปทริปการเล่นออกดังนี้นะครับ ทริปการเล่นขั้นแรกนะครับ เมื่อแมวมีสีส้มทองนะครับ เราจะสามารถรับวัตถุดิบจากตรงนั้นให้กดเพชรคูณ 2 ได้เลยครับ ทริคการเล่นอันที่ 2 นะครับ ทุกๆ ครั้งที่ครบ 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ เราจะได้รับ 30 พลังงานเพื่อไปสะสมวัตถุดิบ และแลกให้เป็นวัตถุดิบขนาดใหญ่นะครับ อย่าลืมเข้าไปกดกันด้วย ทุกๆวันจะมีมินิเกมให้เราเข้าไปเล่นในหน้าร้านนะครับ จะมีอยู่ 2 เกม เกม 1 ก็คือเกมคีบตุ๊กตาอย่างภาพที่เห็นเลยนะครับ ส่วนเกมที่ 2 จะเป็นเกมจับคู่ภาพนะครับ ตรงนี้จะทำให้เราได้รับคะแนน และแลกรับไอเทมหายาก เช่น ไอเทมอัปเกรดตัวละคร และวัตถุดิบนั่นเอง เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับเทคนิคการเล่นหม้อไฟแห่งความสุข ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนเล่นเกมนี้ได้อย่างสนุกสนานนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนครับ สวัสดีครับ